คนเรามีเวลา 24 ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ทำไมเขาใช้เวลาเก่งกว่า ผมจะบอกว่ามันแตกต่างกันแค่นิดเดียวเองนะ อีกสิ่งหนึ่งที่คนสำเร็จหรือคนที่สร้างเงินได้เก่งมีผลลัพธ์เยอะกว่าเนี่ยเขาใช้เวลาเก่งกว่าคำว่าใช้เวลาเนี่ยคนเรามีเวลา 24 ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ทำไมเขาใช้เวลาเก่งกว่า ผมจะบอกว่ามันแตกต่างกันแค่นิดเดียวเองนะแต่บางคนไม่ใส่ใจกับคนใส่ใจก็ต่างกัน ดูง่ายๆเลยก็ได้ฮะ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จจะบอกว่าฉันไม่มีเวลา ฉันไม่มีเงิน ฉันไม่กล้า 3 อย่างเนี่ยผมพูดบ่อยๆเลย วันนี้พูดถึงเรื่องเวลา คนที่บอกว่าไม่มีเวลา คุณเคยสนใจไหมคนสำเร็จเขาใช้วิธีแบบนี้ ไม่เคยมีใครเล่าผมจะเล่าให้ฟัง ก่อนนอนครับ อ่านหนังสือครับ ตื่นมาแปรงฟันฟังคลิปแบบเนี้ยที่ผมสอนอยู่เนี้ยฟังคลิป อาบน้ำผมก็ฟังที่ผมซื้อมาจากต่างประเทศไม่พอครับ เวลาเราขึ้นรถสาธารณะครับ ผมจะไม่ขับรถครับ เวลาช่วงที่ขับรถเนี่ย ถ้าคุณขับรถมันเท่ ผมเคยขับรถหลายสิบล้านอยู่ แต่ผมเลิกขับครับ ผมจะขึ้นรถสาธารณะ เพราะในช่วงรถสาธารณะ ผมสามารถอ่านหนังสือ เรียนหนังสือได้ คุณลองจินตนาการครับว่า ขาไปคนธรรมดาเดินทางไปทำงานใช้เวลา 1 ชั่วโมง ขากลับอีก 1 ชั่วโมง เวลานี่สำคัญมาก ผมบอกนะว่า เวลาเนี่ยสามารถเรียนรู้ เพราะถ้าเรามีความรู้เราสามารถสร้างเงินได้ขาไป 1 ชั่วโมง ขากลับ 1 ชั่วโมง เท่ากับ 2 ชั่วโมงแล้ว และบวกตอนที่เราแปรงฟันอาบน้ำเราเรียนอีก 3 ชั่วโมง สมมุติว่าคุณใช้เวลาไม่เป็นประโยชน์เลย 3 ชั่วโมงนี้คนสำเร็จเขาใช้ 3 ชั่วโมงนี้โคตรเป็นประโยชน์เลย เพื่อนผมคนสำเร็จที่ผมไปสัมภาษณ์มา เขาไม่ใช้เวลาตรงนี้ให้เสียประโยชน์ครับ เพราะเวลาชีวิต time is not money นะครับ time is life นะฮะเวลาคือชีวิตไม่ใช่เวลาคือเงินนะ สมัยก่อนบอกว่าเวลาคือเงิน แต่ปัจจุบันนี้เวลาคือชีวิตครับ เวลาเราผ่านไป 30 ปี 40 ปี มันไม่ย้อนกลับมาแล้ว และเวลาของชีวิตมันเป็นยังไงครับ เวลาของชีวิตก็คือเราจะใช้ชีวิตขนาดไหนครับ ในช่วง 3 ชั่วโมงนี้ แต่ละวันแต่ละวัน ถ้าคุณใช้เวลา 3 ชั่วโมงในการเรียนหนังสือได้ ลองคูณดูครับว่า 3 คูณ 30 วันเท่ากับเท่าไหร่ครับ 90 ชั่วโมงครับ 90 ชั่วโมงคูณ 365 วัน กี่พันชั่วโมงครับ 1,080 ชั่วโมง ต่างกันเยอะเลยนะฮะ 1,080 ชั่วโมงเราสามารถเรียนรู้และสามารถเพิ่มความรู้เพื่อสร้างเงินได้อย่างมากเลย แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ฝึกภาษาอังกฤษก็จะเก่งภาษาอังกฤษมาก ฝึกภาษาญี่ปุ่นก็จะเก่งภาษาญี่ปุ่นมาก ฝึกเรื่อง skill เรื่องการบริหารอะไรต่างๆเนี่ย เรื่องการขาย เรื่องการขายของ เรื่องการสร้างแบรนด์ เรื่องการหาลูกค้า ถ้าคุณเรียนรู้ตรงนี้จะต่างกันเยอะเลย เรื่องที่อยู่ก็เหมือนกันครับ คอนโดครับ คนส่วนใหญ่ ถ้าคุณทำงานอยู่ในเมืองนะ คนส่วนใหญ่หลายคนเลือกไปซื้อบ้านชานเมืองที่มันใหญ่กว่า อยู่สบายกว่า แต่คุณต้องเสียเวลาในการขับรถเพื่อเข้ามาในเมือง วันละชั่วโมงชั่วโมงครึ่งขากลับอีกชั่วโมงครึ่งในช่วงไปกลับชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมง3ชั่วโมงนี้คุณจะเสียเวลาต่างกันเพราะฉะนั้นผมทำธุรกิจอยู่ผมยังไม่เลือกที่จะขับรถเลยมีรถนะแต่ผมไม่ขับรถถ้าจะออกไปไหนเนี่ยผมจะให้คนขับรถขับแทนแล้วผมจะไม่ขับไปต่างจังหวัดก็เหมือนกันเดี๋ยวจะมีงานที่อยุธยาผมจะไม่ขับผมจะให้คนขับแทนและผมก็จะเลือกซื้อบ้านที่มันติด BTS หรือเดินทางที่น้อยที่สุดเพื่อจินตนาการดูครับว่าผมทำคอนโดแล้วก็ทำห้องพักให้คนได้เช่าครับหลายคน เข้าไปในซอยนะฮะในซอยสุขุมวิทเข้าไปหน่อยหนึ่งแต่ทำไมคุณไม่เลือกบ้านที่ติด BTS หรือเดินไปได้คุณต้องเดินเข้าซอยบางทีวันฝนตกราคาต่างกันพันเดียวแต่เดินเข้าไปในซอยเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะจ่ายค่าวินเข้าไปในซอยห้องข้างในอาจจะใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งแต่เวลาชีวิตของคุณก็คือใช้เวลาเดินทางเข้าไปในซอยหรือคุณต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์วินเพื่อเข้าซอยแล้ววันไหนที่ฝนตกหนักๆอ่ะวันไหนที่กลับบ้านมาคุณต้องเข้าคิวเพื่อที่จะขึ้นมอเตอร์ไซค์วินเข้าซอยในช่วงเวลานั้นน่ะคุณจะเสียเวลาขนาดไหนเวลาชีวิตของคุณจะขาดหายไปเพราะฉะนั้นคนรวยหลายคนยอมซื้อเวลาทั้งที่มีเงินใช้เงินเป็นแสนใช้เงินเป็นล้านเพื่อซื้อเวลากลับคืนมาหลายงานเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆผมคนรวยหลายคนเขาซื้อเวลาเขาเลือกในที่ที่เขาประหยัดเวลาคุณสร้างเงิน1ล้านบาทใช้เวลา10ปีถึงจะสร้างเงินได้1ล้านบาทนั่นคือคุณใช้เวลาต้อง10ปีคนสำเร็จครับใช้เวลา1วันสร้างเงินได้1ล้านบางทีช่วงดีๆของผมนี่1วันผมขายได้3ล้านเลยนะเท่ากับว่าผมทำงาน10ชั่วโมงผมมียอดขายคือชั่วโมงละ300,000เลยนะนั่นคือใช้เวลาได้คุ้มกว่านั่นเองแต่การใช้เวลาที่จะคุ้มกว่าก็คือคุณจะต้องมีความรู้นะความรู้คือตัวสร้างรายได้ครับถ้าผมไม่มีความรู้สตีฟ จ็อบส์ไม่มีความรู้แจ็ค หม่าไม่มีความรู้เขาจะสร้างอาณาจักรหรือสร้างผลงานออกมาได้หรือเปล่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มาจากความรู้ครับแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ครับว่าความรู้เป็นสิ่งสำคัญไอ้ค่าที่ไม่รู้อ่ะคุณรู้หรือเปล่าครับว่ามันแพงกว่าคุณรู้อีกคุณยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อความรู้ไปอ่ะคุณจะสร้างเงินกลับคืนมาแต่ไอ้ค่าที่ไม่รู้เป็นปีๆปีๆปีๆเนี่ย มันจะทำให้คุณเสียโอกาสและคุณจะสร้างเงินได้ช้านั่นเองครับลองเอาไปคิดดูครับว่าทำอย่างไรให้คุณประหยัดเวลาเพื่อเอาเวลามาสร้างความรู้ครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่แอดไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืมแอดไลน์มาและสแกนมานะครับ